วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากทางโรงพยาบาลเบญจรมย์ได้ประกาศบริจาคเตียงผู้ป่วยแบบธรรมดาผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของทางโรงพยาบาล โดยคุณสมบัติของผู้รับบริจาคต้องเป็นหน่วยงานรัฐ หรือหน่วยงานไม่แสวงหาผลกำไร หรือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งกองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลโกโก อำเภอเมืองลพบุรี โดยนายธนประพล เงินเมย นายกเทศมนตรีตำบลโกโก เห็นถึงคุณประโยชน์ จึงส่งหนังสือขอรับการสนับสนุนเตียงผู้ป่วยจำนวน สิบ เตียง เพื่อมอบให้แก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงภายในตำบลโกโกต่อไป
คือเหมือนกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโกโก แล้วก็ทางเทศบาลนะคะ จะมีการจัดคล้ายๆกับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงค่ะ เราก็เลยได้ได้เห็นเว็บไซต์ที่ทางโรงพยาบาลเบญจรมย์เนี่ย ประชาสัมพันธ์ว่าต้องการเตียง ใครต้องการเตียงผู้ป่วยเนี่ยให้ติดต่อมาทางโรงพยาบาล ทีนี้ทางเทศบาลตำบลโกโกก็เลยประสานมาค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทางโรงพยาบาล เบญจรมย์มาก ขอบคุณค่ะ